สวัสดีครับ เครื่องตัดหญ้า 411 เป็นเครื่องของ ทั่วไปธรรมดาทั่วไปไม่ใช่ของแท้ ไม่ใช่ของมากิต้าแท้นะครับที่เป็น 411U นะ ไม่ใช่ตัวนั้นนะอันนี้ราคาเครื่องถ้าของใหม่อยู่ที่ 2,000 กว่าบาทครับ 2,000 กว่าบาท เป็นเครื่องมือสอง ก็ยังอยู่นะ หลังจากที่โพสต์ไปแล้วประมาณเกือบ จะ2 อาทิตย์แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด ขายในราคา850 บาทรวมค่าจัดส่งครับ เครื่องพร้อมใช้งานครับ สภาพเครื่องดีลูกแหวนเนี่ยแน่นเปี้ยเลย หัวเทียนเปลี่ยนให้ใหม่คาบู เปลี่ยนให้ใหม่ พวกแผ่นลีดก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับเพื่อนๆซีลเปลี่ยนให้ใหม่เครื่องพร้อมใช้งาน ไปพร้อมสภาพนี้เลยตามภาพที่เห็นในตอนนี้นะครับราคา850 บาทเป็นเครื่องมือสอง ชุดคลัตช์เนี่ยมีให้ ถ้าใครอยากได้ของเดิมเดี๋ยวผมใส่ไปให้นะสำหรับชุดคลัตช์ ของเดิมผมมีให้อยู่ ชุดเร่งเนี่ย ก็มาพร้อมกับเครื่องนะมาพร้อมกับเครื่อง ได้ตามภาพเลยครับ850 บาท ถ้าหากใครที่ สนใจก็สามารถ ทักเข้ามาได้เดี๋ยวผมส่ง แปะลิงก์ไลน์ไว้ให้ที่ใต้คลิปครับ คุยรายละเอียดกันได้ครับ ไม่แพงครับ850 บาทไม่แพง นะ ใครที่เคยซื้อขายกับผมจะรู้ดีนะ ถ้าหากใครอยู่ที่จังหวัดใกล้ๆกันเนี่ยก็สามารถ ลดให้ได้ลดให้ได้นะเนี่ยกระซิบให้แล้วกระซิบให้แล้วถ้าหากใครอยู่ไกล ก็อาจจะได้นิดหน่อยนะแต่อาจจะได้ลดได้ไม่เยอะนะครับเพราะค่าจัดส่งเนี่ย มันก็กล่องมันใหญ่เหมือนกันนะสำหรับ หัวเครื่องตัดหญ้า เครื่องพร้อมใช้งานนะครับพวก อันนี้ก็ ถังน้ำมันเนี่ยมันเป็นถังเก่าที่มาก็ค่อนข้างที่จะอันนี้แล้ว ก็มี รอยแตกก็ได้ปะไปให้แต่ถ้าหากใครอยากเอาไป เปลี่ยนเป็น ถังใหม่ก็จะดีหน่อยครับเพื่อนๆ นี่ฮะ ใครที่อยากเห็นคลิปการสตาร์ทเครื่องก็ย้อนไปดูคลิปเก่าได้เดี๋ยวผม ทำวันนั้น ทำลิงก์ไว้ให้ครับ ไปชมคลิปเก่านะท้ายคลิปเนี่ยมีให้เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ลิงก์นะ850 บาทครับเพื่อนๆลูกสูบแหวนแน่นเปี้ยครับกำลังอัดเนี่ยแน่นเปี้ย คอยไฟเปลี่ยนให้ใหม่คาบูเปลี่ยนใหม่ครับแต่ว่าคาบู มันไม่มีไส้กรองอากาศนะให้เราไปหาเองครับ อ่ะพื้นที่ใกล้ จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย ใกล้เคียงนะจังหวัดใกล้เคียงกาฬสินธุ์ สามารถ ลดให้ได้พิเศษพิเศษ ส่วนใครที่ห่างไกลจากกาฬสินธุ์300ระยะทาง300 กิโลเมตรขึ้นไปนะ เดี๋ยวผมลดให้ได้ แต่ว่าลดให้ได้นิดหน่อยนะ นิดหน่อยเท่านั้น เพราะค่าจัดส่งก็แพงอยู่ครับเพื่อนๆ เอากำไรนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองเนี่ย ก็มีหลายคนทักเข้ามา แต่ก็ยังไม่มีใครซื้อนะครับ เพราะว่าหลายคนอยากให้จัดส่งปลายทาง แต่ผมไม่มีปลายทางนะ แต่ผมไม่มีปลายทาง ก่อนที่จะซื้อก็สามารถตรวจเช็ครายละเอียดได้ สอบถามรายละเอียดทุกอย่างได้ แต่ไม่มีปลายทางนะครับ ก็ต้องขออภัยในเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าเมื่อก่อนทำปลายทางไป หลายคนสั่งไปเล่นนะครับ หลายคนสั่งไปเล่น คือเราเอาความไว้ใจกันซื้อดีกว่านะครับ ใครที่ไว้ใจค่อยสั่งซื้อ สวัสดีครับ